ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชม ช่องสุภาพฟาร์มครับ เช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ยี่สิบแปดครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ สิออกพรรษาแล้วครับ เหลือแป๊บเดียวครับ อีกเดือนสองเดือนก็สิปีใหม่ เบิดเดือนเบิดปีไปครับ ทำงานแข่งเวลา มื้อนี้ผมก็สิ ยอมขาดทุนแล้วครับ ลดราคาลงมาอีกครับนี่เป็นคลิปที่สามแล้วครับนี่ ครับ ลดราคาลงมาอีกครับว่าแม่แยกลูกครับนี่ แม่บักใหญ่ครับ ก็โทรมาอยู่ดอกมันห่างไกลถึงผม ล่ามันบ่คือเก่ากันไปไกลหลายก็ล่าขับรถก็เลย มันบ่อยากใช้ผู้อื่นเดะรถเจ้าของมีอยู่ครับ คันใช้ผู้อื่นก็ต้องจ้างเขาอีกล่ะมันก็บ่ได้หยังล่ะครับ ก็เลยบ่ไปล่ะครับนครสวรรค์อุทัยธานีครับ มันบ่ไหวครับ ก็เลยว่าเอ้าเอาเบิ่งใกล้ๆเรานี่ซะครับ พอแล่นไปส่งให้กัน ไปเช้าเย็นกลับจั่งซี้ก็พอไหวอยู่เดะครับก็ไปฮอดสองมื้อสามมื้อแล้วโอ้ยมันบ่ไหวครับ ส่วนสิไปกลับกลับมาแล้วมันบ่มีผู้อยู่ผู้เฝ้าอยู่นี่ครับไก่กา บ่ได้กินข้าวกินหยังล่ะครับ เพราะว่าอยู่ผู้เดียวครับ อยู่แบบเพื่อชีวิตเลยครับ เบิ่งครับ ขายยอมขาดทุนออกไปซื้อมาตั้งสองหมื่นกว่าครับนี่ โอ้ยแย่อยู่ลางเทื่อก็ได้แต่สิขายเอาทุนยังยากอยู่ นี่ยอมขาดทุนครับผมลดราคาไต่สองหมื่นลงมาเลยครับ หมื่นเก้าห้าร้อยเด้อครับเนี่ยเอางัวตัวบักใหญ่ครับ ดีกว่าซื้องัวน้อยครับ งัวตัวใหญ่ปานนี้ครับ ซื้อไปเลี้ยงไปเก็บผู้ใดมีเงินนะครับ ที่ว่าคุ้มแสนคุ้มครับ หมื่นเก้าห้าร้อยส่งให้ฟรี ตัวอีสานโทรมาครับเอาใกล้ๆเฮานี่ล่ะผมสิแล่นส่งให้เลยครับมื้อนี้ ผมสิปล่อยคลิปประมาณเที่ยงนี่ครับ มื้อนี้ถ่ายไว้แต่เช้าเด้อนี่แดดมันก็สิออกเนี่ยครับ นี่มันรู้ครับมันน่าเลี้ยงงัวแม่นี่ผมปล่อยเลยเดะนี่ผมบ่ได้ผูกได้ล่ามนี่ ปล่อยให้มันย่างกินอยู่นำนี่เลยครับที่ผมเลยนี่ สำบายโพด หูดีเคียงดี ตัวหนึ่งนี่มันบนหัวบนสวนแล้วกันเราไม่ไม่ครับ หาหมองออกแล้ว นั่นอยู่ผู้เดียว อันนี้บ่เป็นหยังครับรับประกันค่าโทรค่าถอนรับประกันเดือนหนึ่งแหละครับรับประกันสากล เป็นเครื่องอมเครื่องแดงครับ หางก็ดีหางลามเลือกดีหอดเล็บน้อยไปละ ความสูงร้อยสี่สิบหกบวกลบครับ ครับ ธรรมดา หูก็ธรรมดาเฮานี่แหละครับหูเพียงปากเด้อบ่ได้เป็นหูยาวหูหยังนี่ครับ บ่ต้องห่วงหรอกครับ หูธรรมดาเฮากินหญ้าดีครับเบิ่งโลดครับนี่ปล่อยกินหญ้างึบงึบงึบ นั่นล่ะ กินหญ้าดีเล็มหญ้าดี เอาไปปล่อยไว้ครับเขาแล้วปีใหม่นี่ปล่อยน้ำหมูน้ำฝูงไว้โอ้ย เป็นกำไรครับปีหน้า ราคามันก็สิขยับไปเรื่อยอยู่คิดว่าเขาแล้วนี่ล่ะเกี่ยวเขานี่มันต้องขยับแท้ราคางัวครับ นั่นล่ะ เป็นกำไรครับคันเราไปเลี้ยง ครับ ย้ำราคาที่หนึ่งครับย่อมขาดครับ หมื่นเก้าพันห้าร้อยนี่ส่งให้ฟรีเลยครับนี่ทั่วอีสานบ้านเฮาเลยครับ ครับ นึกสิมาเอาเองหน้าคอกนี่ผมยังลดให้ได้หลายเลยผมยอมขาดเลยครับออกให้เลย แต่ว่ากันผมไปส่งนี่พอผมก็ลงให้คักแล้วครับสุดๆแล้ว บ่ได้หยังเลยครับ นั่นล่ะ มีสิทธิ์ลุ้นล่ะครับ อาจสิท้องหรือบ่ท้องก็ได้เพราะว่า มีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับ นี่ เพิ่นก็ว่าทับมาแล้วล่ะแต่ว่าเราก็ตีท้องว่างล่ะครับ เพราะมัน บ่ได้ตรวจท้องครับ นั่นล่ะเอาแบบแฟร์ๆง่ายๆกันโลดครับ ครับ ตัวบักใหญ่ครับได้ยาวปานรถไฟ ยาวยาวเฉิดยาว โอ้ยหู จับได้ใบได้ครับงัวตัวนี้หูยังงัวหูนี่ล่ะ บ่ได้ผูกหรอกครับนี่ปล่อยหาเล็มหากินอยู่นี่เลย อยู่เดินนี่เลย สำบาย อยากกินยามก็ย่างไปกินพุ่นอยู่อ่างพุ่น ครับสำบายโพด เอา ก็โทรมาครับศูนย์เก้าเจ็ดสองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดครับสุภาพฟาร์มครับ ก็ขอ ขอบคุณที่รับชมครับรับเบิ้งรับชมเด้อ ครับเบิ้งไปครับ ผมก็สิถ่ายไปจั่งซี้ล่ะครับบ่ได้ยากได้แค้นดอกครับ ถ่ายคลิปเจ้าของนี่แหละ ครับ ลงมือละสิบคลิปก็ได้เด้อ <laughs> ครับผม ครับผมก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ